Hi guys, welcome to ANNE'S Channel. วันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ ที่เราเนี่ยมักจะใช้ผิดกันค่ะ เรามาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ ในประโยคที่ว่าคุณมาจากไหนใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยจะใช้ว่า where are you come from แต่จริงๆแล้วนะคะจะพูดได้สองแบบค่ะ ก็คือ where are you from หรือว่า where do you come from นะคะ ก็คือ where are you from where do you come from จะแปลว่าคุณมาจากไหนค่ะ ประโยคต่อไปนะคะก็คือคุณไปไหนมา บางคนน่ะอาจจะพูดว่า where you go นะคะ ก็คือแปลตรงตัวเลยใช่ไหมคะ แต่จริงๆเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะจะพูดว่า where did you go where did you go หรือว่านะคะ where have you been Where have you been นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเรานะคะจะถามว่าคุณเนี่ยกำลังจะไปไหนนะคะ เราจะพูดว่า where are you going Where are you going นั่นเองค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะพูดว่าฉันขอโทษหรือว่าฉันเสียใจนะคะ แอนเคยได้ยินบางคนพูดว่า I sorry นะคะ ก็คือตรงตัวเลยใช่ไหมฉันขอโทษ แต่จริงๆเนี่ยในภาษาอังกฤษนะคะจะพูดว่า I am sorry นะคะ หรือถ้าพูดเป็นควบใช่ไหมคะ I กับ am นี่ก็จะเป็น I'm sorry I'm sorry หรือเราอาจจะพูดสั้นๆนะคะว่า so sorry ประมาณนี้ค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ เป็นประโยคที่เราเนี่ยใช้กันบ่อยมากเลยก็คือฉันไม่มีเงินนะคะ หรือว่าฉันไม่มีใช่ไหม บางคนเนี่ยอาจจะใช้ว่า I no have แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่พูดแบบนั้นนะคะ ในภาษาอังกฤษถ้าเราจะพูดว่าเราไม่มีเงินหรืออะไรแบบเนี้ย เราจะพูดว่า I don't have money I don't have money หรือเราอาจจะพูดว่า I have no money I have no money นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคถัดไปนะคะ ก็จะใช้บ่อยในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะ ก็คือฉันจะโทรหาเธอใช่ไหมคะ หรือว่าฉันจะโทรหาคุณเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่พูดเนี่ยเขาจะละคำว่า will ใช่ไหม เขาจะพูดว่า I call you ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นประโยคที่เป็นอนาคตใช่ไหม เราต้องใช้คำว่า will นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดว่าฉันจะโทรหาคุณนะคะ ก็จะพูดว่า I will call you I will call you หรือนะคะ I'll call you I'll call you จะสังเกตได้ว่า I กับ will นะคะ เวลาเราพูดควบเนี่ยจะเป็น I'll I'll นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ก็คือฉันอยากจะกลับบ้านหรือฉันจะกลับบ้านใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะพูดว่า I want go home ก็คือจะแปลตรงตัวเลยใช่ไหม ฉันต้องการกลับบ้านใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะพูดว่า I want to go home I want to go home หรือถ้าเราเนี่ยอยากจะพูดให้สุภาพมากขึ้นใช่ไหม เหมือนแบบถ้าคนที่เรายังไม่รู้จักหรือว่าแบบเหมือนไม่สนิทหรือว่าเป็นคนแปลกหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะใช้คำว่า I would like to go home I would like to go home นั่นเองค่ะ ส่วนประโยคต่อไปนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะบอกชาวต่างชาติว่าเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะพูดว่า I am not speak English I am not speak English ซึ่งจะผิดหลักไวยากรณ์นะคะ ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยจะต้องพูดว่า I don't speak English I don't speak English ก็คือคำว่า don't เนี่ยจะมาจากคำว่า do บวกกับ not นะคะ ก็คือ I do not speak English นั่นเองค่ะ และประโยคถัดไปนะคะ เป็นประโยคที่ค่อนข้างมีความจำเป็นมากเลย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนใช่ไหมคะ เราจะต้องทานอาหารถูกไหมคะ และถ้าเราเนี่ยจะพูดว่าฉันหิวใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยอาจจะพูดว่า I hungry ก็คือฉันหิว แต่จริงๆเนี่ยในภาษาอังกฤษนะ จะพูดว่า I am hungry I am hungry หรือถ้าพูดเร็วๆนะคะ ก็จะเป็น I'm hungry I'm hungry แต่ถ้าเราจะพูดว่าฉันไม่หิวล่ะคะ จะพูดว่าอะไร คือถ้าหิวใช่ไหมจะพูดว่า I'm hungry เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่หิวก็คือเราก็เติมคำว่า not ลงไปนะคะ ก็คือ I'm not hungry I'm not hungry ก็จะแปลว่าไม่หิวนั่นเองค่ะ และประโยคถัดไปนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้กันผิดนะคะ ก็คือคำว่าฉันรู้สึกเบื่อ แอนได้ยินนะคะ คนบางคนเนี่ยจะพูดว่า I am boring I am boring คำนี้นะคะจริงๆเนี่ยจะแปลว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่น่าเบื่อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะพูดว่าฉันรู้สึกแบบเฮ้ยเบื่ออะไรแบบนี้นะคะ เราจะพูดว่า I am bored I am bored หรือ I'm bored I'm bored ก็คือฉันเนี่ยรู้สึกเบื่อค่ะ และถ้าเรานะคะจะพูดว่าเราไม่ชอบ ฉันไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะพูดว่า I no like ใช่ไหม ก็คือจะแปลตรงตัวคือฉันไม่ชอบใช่ไหมคะ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้องพูดว่า I don't like I don't like หรือว่า I do not like นั่นเองค่ะ ส่วนคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เราเนี่ยจะใช้คำนี้กันบ่อยมากเลย ก็คือคำว่าเหมือนเหมือนกันนะคะ แอนเนี่ยจะได้ยินบางคนพูดว่า same same นะคะ แต่จริงๆเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะพูดว่า it is the same it is the same หรือเราอาจจะพูดว่า it's the same it's the same นั่นเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างประโยคนะคะ ที่บางคนเนี่ยอาจจะใช้ผิดกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการใช้ประโยคที่ผิดนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าคนที่เราสื่อสารเนี่ยเข้าใจกับเราใช่ไหมคะ แต่ว่าการใช้ประโยคที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะดีกว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปอ่านได้ใน ANNE'S Channel Blog นะคะ แอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Until I see you next time, stay safe, bye.